คำเตือนในเกมนี้มีเนื้อหา jump scare Labirynth Sundel Bolong กูบอลองเนี่ยว่าอ่านถูกปะเนี่ย โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับเกม Labirynth Sundel Bolong นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้นะดูจากทรงแล้วเป็นเกมที่ให้ความเป็นมิตรเป็นอย่างมากนะ เพียงแต่ว่าตัวเกมจะมืดๆแค่นั้นเองนะ เป็นเกมที่แบบเด็กๆก็เล่นได้นะ คนที่ไม่กลัวผีก็เล่นได้จริงๆนะเออมาเล่นกันเลยดีกว่า เป็นเลเวลเหรอ What อ่ะกูเอาด่านแรกก่อนเลย เรื่องราวมีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับเดินมาระหว่างที่แบบเออผู้หญิงกำลังเดินก็มีโจรซุ่มนะครับแล้วโจรก็แบบเออเดินมาขวางทางข้างหน้านะครับ จากนั้นก็มีคนหนึ่งนะครับถือมีดนะโอ้โหไล่ตามเธอเลย แล้วเธอก็วิ่งไปเอาละมันคือหน้าผาตรงนู้น เมื่อถึงทางตันนะผู้หญิงคนนั้นก็ทำได้แค่มอง อะไรเนี่ยลุ้น เหยียบก้อนหินว่าแล้วพล็อตเดิมๆลื่นตก ตกลงไปในกองพุ่มไม้ นั่นตกลงไปแล้วก็มีต้นไม้ช่วยเอาไว้โหยเฮียโคตรช่วยเลย โคตรช่วยเลย โอ้ มันแบบเรียกว่าไงผิดกับที่ผมคิดเอาไว้อะอย่าบอกว่าเราเป็นโจรอะเฮ้ยเราเป็นพวกเอ่อโอตะของพวกนี้จริงๆใช่ไหม <laughs> What the fuck อนิเมะเต็มเลย เราเอ่อมันมีเรื่องอะไรที่กูรู้จักบ้างวะพอพอกำลังนอกประเด็นนะคุณผู้ชม เขาบอกว่าตอนนี้ให้เรานอนอยู่อะเขาบอกให้เราไปนอน เออ เราทำอะไรได้บ้างเอ่ย เรา take action อะไรกับตรงไหนได้บ้าง เดินชนเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไงมันบอกให้เราไปนอนตรงนี้ปะนี่ไงอ่าตรงนี้ โอเค มันจะมีสัญลักษณ์ให้เรานอน คุณต้องการเริ่มเลยไหม เริ่มสิจ๊ะ
Hah? Urang di mana?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า นอน แล้วตื่นมาอีกที่
Nah, urang aya di dieu.
ทำไมฉันอยู่ที่นี่ล่ะ อ้าว ทำไมล่ะ คิดดีๆหนู ฉันต้องการออกไปจากที่นี่ เดี๋ยว นี่มันพล็อต Home Sweet Home เปล่า ใช่แน่ๆพล็อต Home Sweet Home
Hah?
อุ้ยเวรนั่นแม่งลอยไปแบบโง่ๆแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา มึงคิดมึงเฟี้ยวเหรอไอ้ผีเวรเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเปิดไอ้ห้องนั้นเราคือเราจะตายเลยถูกไหม
Nah, urang aya di dieu.
แปลว่าเกมนี้มันมีกับดักเอาไว้อ่ะเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงทุกคนเตรียมใจตกใจเอาไว้
Hah?
อ่ะเราลองยืนอยู่นิ่งๆแป๊บนึง ถ้ามันมาหลอกก็คือจบ อ่ะแปลว่าเมื่อกี้มันเป็นเนื้อเรื่อง แล้วถ้าเกิดเราเปิดประตูห้องนี้ไป โอเคงั้นชัดเจนครับ นี่หรือเกมผี ใช้ไม่ได้ล้อเล่นล้อเล่นพูดเล่นนะจ๊ะ ไหนผีหน้าตูดเนี่ยกูจะเดินตามมึงไปเลยมึงแน่จริงมาดิมึงมาดิกูตามมึงไปเลยเนี่ยเออเฟี้ยวหรอ ห้องนี้เปิดระวัง ไม่แห่หรอ ถ้าเป็นห้องอื่นล่ะห้องนี้จะแห่ไหมอยากรู้หลับตาไว้ โอเคไม่มี ระวังไว้ ระวังไว้คุณผู้ชมผมเสียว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 อย่า อย่าไอ้หนู โอ้โหเล่นไม่เท่าไหร่กูอยากจะกดออกเกมเลย อุ้ยห้องนี้แหละห้องนี้แหละหลับตาไว้นะหลับตาไว้ ไม่มีไม่มีไม่มีพูดไว้ว่าไม่มี เฮ้ยไม่มีจริงๆอย่าอีหนู อย่านะอีหนูห้องนี้จริงๆเหรอ จริงดิ เฮ้ยหันหลังไป เฮ้ยมันเปิดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม เปิดไม่ได้จริงๆแต่เสียงเพลงมันเริ่มมาแล้วตอนเนี้ย บอกเลยเฮ้ยเปิดได้ เฮ้ย ผ่าน อย่าบอกว่ามันเป็นเลเวลไปเรื่อยๆโอ้ my god แต่ว่าไม่ใช่ห้องนี้ มันเป็นเกมสุ่มห้องไปแล้วครับฟึบ อ่ะแล้วลองเข้าห้องนี้ดิเปิดเปิดอยากรู้ ห้องไหนดี ห้องนี้มืดอะเอาห้องสว่างสว่างห้องสว่างสว่างต้องไม่เจออะไรอยู่แล้ว อุ้ยโคตรน่ากลัวเลย เปิดห้องนี้ เอาห้องนี้ห้องนี้ ทางไหนดีวะ ตรงแล้วกัน อุ้ยไม่ชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้เลย แล้วมึงพากูมาที่มืดๆโอ้โหเชี่ย มึงโคตรทำร้ายจิตใจคนเล่นเลย โอ้ยระวังตูดคุณเอาไว้ดีๆมันจ้องจะเล่นคุณ โอ้โหชิแม่งมีหลายทางเอาทางนี้แล้วกัน เฮ้ยใช่ว่ะ มันใช่จริงๆเหรอวะ ไม่เอานะเว้ยอยู่ดีมึงมาพ่องแช่งใส่กูกูโกรธนะ กูถุยน้ำลายใส่หน้ามึงเลยนะมึงทำอย่างนั้นใส่กูเนี่ย อุ้ย เกมสยองหอย โอเคเปิดประตูไม่ได้จ้า ชนะเฉย มาอีกสักด่านหนึ่งรู้สึกหลอนเกินไปแล้ว มามันหลอนเกินไปแล้วสรุปแล้วเราเป็นโจรที่มาหาความจริงใช่ไหมว่าอีผีนี่มันเป็นใครอะไรอย่างนั้นถูกไหมเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับ อย่าบอกว่ากูจะต้องกลับทางเดิมแล้วกูจะลงมาเพื่อ มาหาความจริงความจริงคืออะไรเฮ้ยทางนี้มีว่ะ เฮ้ย อุ้ยเชี่ยงอย่างมืด เกมอะไรวะเนี่ย เนี่ยเกมนี่แม่งไฟฉายแม่งส่องไม่ถึงทางแม่งผิดหลักฟิสิกส์เว้ย จริงมันผิดหลักฟิสิกส์มากๆเลย ตรงนี้มีอะไรให้เปิดปะเปิดไม่ได้ด้วยมีให้เปิดแต่เปิดไม่ได้ มันผิดหลักฟิสิกส์มันเข้าใจไหมเกมนี้ฮัลโหล มันจะต้องมีความ physical มากกว่านี้เข้าใจไหมจ๊ะ โอ้มีทางเดียวด้วย โอเคระวังนะจ๊ะ เสียงไม่ค่อยดีแล้วว่าตอนเนี้ย คือเสียงมันเสียงเกมมันหลอนมากครับตอนนี้แล้วก็มีอยู่ห้องเดียวด้วย ใช่แล้วแหละห้องแห่งความจริง เฮ้ยมันหลอนจริงนะ เฮ้ยแม่งหลอนจริงๆเว้ย ทำไมรู้สึกว่าผมอยู่ในเขาวงกตเลยวะ โอ้ยเชี่ยมาสองห้อง ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายอันนี้ขวาซ้ายดี เซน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 ซ้าย เฮ้ย ถ้าตรงนี้ไปอ่ะจะเป็นยังไงอยากรู้ มีอีกห้องไม่เอากูไม่เอาเข้าห้องนี้แน่นอนรู้สึกสัมผัสไม่ดี ผมมี Petchy Sense อยู่นะ Petchy Sense เนี่ยใช้ได้ทุกสถานการณ์ห้องนี้ เฮ้ย อ้า Petchy Sense เนี่ยใช้ได้ทุกสถานการณ์ เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย ขอสักคำนะขอขอด่าสักคำ
เป็นควยอะไร